สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางบอนสีลูกไม้กันนะคะ อันนี้คือบอนสีลูกไม้ค่ะ นี่นะคะ นี่คือบอนสีลูกไม้นะคะ ลักษณะของบอนสีลูกไม้ต้นนี้ก็ เห็นไหมคะ ลักษณะ ใบทรงกลมนะคะ ใบทรงกลม มีพื้นใบสีชมพู มีด่างด้วยนะคะ ลายมีด่างขาว ลักษณะของบอนสีลูกไม้นะคะ ใบนี้ต้นนี้จะมีความเป็นสีชมพูและด่างเขียวด่างขาวนะคะ มีกระดูกใบ เป็นสีชมพูนะคะ กระดูกใบเป็นสีชมพูค่ะ แต่ละใบเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเสน่ห์ของบอนสีลูกไม้ บอนสีลูกไม้ที่เราได้จากการผสมเกสรการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ดูแต่ละใบนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะไม่เหมือนกันค่ะ เสน่ห์ของบอนสีลูกไม้เขาก็จะมีลวดลายใบไม่เหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็จะมีความป้ายเขียวป้ายขาวแบบนี้ นะคะ ใบนี้ตรงป้ายก็จะอยู่ตรงกลางใหญ่หน่อยแบบนี้ อันนี้นะคะ ใบนี้ ก็จะยังไม่มีป้ายแต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ก็จะมีเขียวนิดๆนะคะ เขียวนิดๆอยู่ตรงนี้สำหรับหน้าใบค่ะ หลังใบก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้หลังใบของบอนสีลูกไม้ค่ะ กระดูกใบเขาก็จะนูนๆออกมาแบบนี้นะคะ ก้านใบมีสีน้ำตาลนะคะ มีสีน้ำตาลอมแดง สีน้ำตาลอมแดงค่ะ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะบอนสีลูกไม้ต้นนี้เราจะให้เป็นแม่พันธุ์ เราจะเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เขามีแล้วนะคะเพื่อนๆ กระถางเขาเล็กลงนะคะ อันนี้แล้วก็รู้สึกว่าดินจะแน่นแล้วเนาะ ดินจะแน่นแล้ว เห็นไหมคะ กระถางเล็ก เราจะมาเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้คือกระถางขนาดใหญ่ ค่ะ มาดูวัสดุปลูกนะคะ อันนี้คือวัสดุปลูก เราใช้ใบก้ามปู 80% เราใช้ดิน ดินทั่วไปดินปลูกเราอีก 20% นะคะ แล้วเราก็ใส่มูลไส้เดือนไปด้วย มีน้อยใส่น้อย มีมากใส่มากนะคะ ก็พอประมาณนะคะ พอประมาณ นะคะ อันนี้คือวัสดุที่ปลูก นะคะค่ะ สำหรับกระถาง เราก็จะรองก้นกระถางด้วยถ่านนะคะเพื่อนๆ มีมะพร้าวสับก็มะพร้าวสับนะคะ วันนี้แม่กำนันใช้ถ่านค่ะ รองก้นกระถางแบบนี้นะคะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถาง2ต้นนะคะ อันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันค่ะสำหรับลูกไม้ต้นนี้ ก็จะมี ลูกไม้ต้นนี้มีพื้นใบสีเขียวนะคะ มี จุดเป็นสีขาวกระจายไปทั่วใบนะคะ อันนี้ แล้วก็ เส้นใบก็จะเป็นสีแดง กระดูกใบเป็นสีแดงนะคะ มีกระดูกใบเป็นสีแดงนะคะ อันนี้คือหน้าใบค่ะ นี่ก็คือบอนลูกไม้เหมือนกันนะคะ หลังใบเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ก้านใบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เราจะเลี้ยงเขาให้เป็นแม่พันธุ์ เราก็เลยกระถางเขาเล็กไปนะ กระถางเขาเล็กไป เราก็เลยจะเปลี่ยนกระถางเขา ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สำหรับ บอนสีลูกไม้ค่ะ สวยๆสวยๆเลยนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ถึงแม้ว่าเขาจะ มาจากฝักเดียวกันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เรามาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เริ่มจากกระถางนี้ก่อนเลย เรามาดูกันว่าดินเขาจะแน่น ดินเขาจะแน่นไหมเนาะ เห็นไหม อันนี้ขนาดตัด เราตัดใบเข้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาใหญ่มากนี่ ทั้งใหญ่และยาวมาก นะคะ อันนี้ ใช้กระถางขนาดนี้นะคะ ลองก้นกระถางด้วยถ่าน ใส่ดินไปเลยค่ะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราประคองไว้แบบนี้นะคะ ดันดันนิดนึง เห็นไหมคะ ก็รากเขาก็โผล่อยู่นะ วัสดุปลูกอันเก่าเราจะเอาออกสักหน่อยก็ได้นะคะ เราจะเอาออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ เราจะเอาออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ดูรากเขานะคะ นี่หลอดเขากำลังมาอีก เราจะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ให้เขา มีดอกนะคะ นี้ ใส่เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ใช้หลักค้ำไว้เหมือนเดิมนะคะ มาดูกระถางนี้ เหมือนเดิมนะคะ รองก้นกระถางด้วยถ่าน เราก็จะใส่ดินปลูกไปเลย ดินใบก้ามปู หมักจะมีธาตุอาหารสำหรับบอนสีจะชอบมากนะคะ
และก็สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกต้นนะคะสำหรับดินใบก้ามปูค่ะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะหมักเองนะคะ ใบก้ามปูเราต้องหมักก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะหมักเอง เราก็ซื้อตามร้านขายต้นไม้นะคะ เขามีดินใบก้ามปูขายค่ะ เรามาดูกระถางนี้กันนะคะ
กระถางนี้นะคะ รู้สึกจะแน่นไปนะคะ ก็รู้สึกจะแน่นไป ดูราก รากเยอะมากนะคะ เราเอาดินเก่าเขาออกสักหน่อย รู้สึกว่าเขาจะแน่นไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ดินเขาจะแน่นไป เราก็เอาออก สักครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ใบนี้เขาจะทิ้งใบแล้วเราก็เอาออกไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เราก็รดน้ำ แล้วก็ใช้ไม้ค้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็ได้เปลี่ยนกระถางบอนสีลูกไม้สวยๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ